บอกว่าตัวนี้จะเป็นสายฟรีแล้วไม่เป็นสายเติมแล้ว เจ็บเยอะ
เยอะ
นอกจากมีคนใจดีจะเติมให้ เอาแค่ อาร์ พี อย่างเดียวละ
อ๋อจำได้ละ ที เค มาจาก อะไร
Good luck, mates.
มาจากอะไร
ไทอัม
มาจากอะไร
ไทอัมคิงดอม
ที่ไม่ที่ไม่ที่ที่พี่ว่าไอ้อะไรนะ อยู่ดีแล้วเขายกไอ้ หัวหน้า ยกแคนให้อ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ใช่ไหม
I made the top three
ที เค เนี่ยตอนนั้น
ที่
เค
อ่ะเขายก
just now.
ย่อมาจากอำเภอตาคีจังหวัด
ให้ไม่เหรอวิจารณ์อะ
ทีเค
นครสวรรค์
เออ
กู
ที
เออ
กูไม่ใจว่ามันย่อมาจากอะไร
เคคือค่ามาจากตาคี
กูหมายถึงแบบว่าเขาให้พี่เป็นหัวหน้าแคนใช่เหรอ
ใช่ที่ไหนล่ะ
We will be taking off soon. Be prepared.
ใช่ไม่ใช่เหรอตอนนั้นอ่ะแต่ว่าเขา
ใช่
เนี่ยโยยังไม่ใช่เลย
ทีเค ไม่ใช
ไม่ใช่ที่มึงพูดอ่ะ
่ นี่พูดไปเรื่อยเหรอ
เออ ก็ยังแบบ
ลงไหนอ่ะ
เออก็ยังเหมือนเดิมอะ
ลงไหนลงไหนลงไหน
คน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 
ลงไหน
ตรงไหนก็ได้
โอเคไปลงเกาะไปลงเกาะไปลงเกาะ
ไหนก็ได้
อีสพอร์ตก็ได้มิดก็ได้โอ้ยแจ็ค ที่โดดเยอะแยะถามทำไมนี่
ไม่ทันละ
สะดวกตรงไหนก็กระโดดตรงนั้นจบ
เอา
ลงน้ำไปเลย
มันมันปรับเปลี่ยน
ลงน้ำไปเลยลงน้ำไปเลย
ใหม่เยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหม หรือเราไม่ได้เล่นนานวะ
มีตัวไป มีตัวไปลงไอซ์
ไอ้ดอลลี่
ไอซ์เบิร์ก
เอ้ยมีตัวมีตัวโกดังแรกฮัลโหลโกดังแรกมีตัว
Watch out!
โอเค
เสียงเท้าเดียวนะเสียงเท้าเดียวแต่ไม่ชัวร์นะยังไม่มีปืนมีแต่เวกเตอร์ว่ะ
โอเค
ใครจะเดินกับผม เฮ้ยเจอเจอนี้ละ
มีคูณสี่ว่ะ
มา
มาเลยมาเลย
ฝั่งริมถนนฝั่งริมถนน
เดินไวเกินนะตามไม่ทัน
ยิงกันเลยยิงกันเลย
Awesome.
เดี๋ยวพี่ฟาร์มก่อน
ไปดูบ้านไปดูเพื่อนมันบ้านน้ำเด็ก
ไปก่อนเลยเดี๋ยวไปว่ายน้ำก่อน
สามแยกเปิดอ่ะ เพื่อนมันไปแล้วเพื่อนมันจะไปชก เพื่อนเพื่อนมันไปชกอ่ะ
ใครเอาคูณไกลไหมเนี่ย
โยคุณไก่ป่ะโยเล่นสนามอยู่ป่ะ
คูณไกลนี่คูณขนาดไหนอะ
คูณสี่คูณสี่
เอาพี่เอา
ระวังนะ ระวังนะมันมันชุบแล้วเดี๋ยวมัน
แจ็คอยู่มาคูณสาม
เออ เช็คเล่นคูณสามอย่างเดียวกับคูณหก คูณอื่นไม่เล่นเลย
มาก ได้คูณสี่แล้วพี่ทิ้งเลย
โอเค
เว้ยมึงอย่างโง่ได้ไหม
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
ไอ้เหี้ยตั้งค่าใหม่ก่อน
ที่กูมีคน
ชื่อนี้เบอร์ไหนวะ
Watch out!
พี่กำลังไปพี่กำลังไป ตรงไหนตรงไหน
ตายแล้วเนี่ยเพื่อนอยู่ไหนไม่รู้
เพื่อนมันวิ่งออกมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ลงมาทางไหน
เออ
Help!
การลงมาการลงมา
เฮ้ย อะไรเหรอ
มันขึ้นกันไปยังไงวะข้างบนหลังคา
Thank you. Watch out!
แจ็คดูหน่อย
มีตัวมานะ
ดูได้ไหม
ไปไปหนึ่งไปหนึ่ง เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
ราคาบนราคาด้วย
เจ็บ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 สวย
Watch out!
เนินนี้ล่ะ
เนินเนินเนินนั้นเจ๊กมองไม่เห็นนะต้นไม้บังพอดี
หมด
โหแย่งร้องทำไมล่ะลูกหึ
Help!
อ้าว
เฮ้ย
จากไหนจากไหนจากไหน
แป๊บนึง
คุณตี้เหรอวะ
Watch out!
เนินนี้แจ็คดูได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะดูดูเอ่อ
เจ็บอยู่
Watch out!
โย
อันนี้ละ
ถอยถอยลงมาได้ไหมถ้ามันจะวิ่งมาชิดบอกนะ
กูเนี่ย
มาหาโยแล้วเร็วเร็วเร็ว
Watch out!
อยู่หน้าโยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มเลือดอยู่
น็อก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 
ปล่อยนอกแล้ว ลากเลยลากเลยลากเลย
สวยครับ
Awesome.
พี่อยู่ไหนครับผมครับ
ไปซื้อกระสุนก่อนนะกระสุนไม่มี
เชิญครับ
เฮ้ยเยอะแยะเลยในบ้าน
Thank you.
คือก็คิดว่าตัวเดียวกันแม่งก็เลยเดินเลยไง โอ้โหคนละตี้
คุณตี้เลย
ระวังมันชุบระวังมันลงมาใหม่นะ
เฮ้ยแต่นี้ไม่ใช่ตัวสไนว่ะ ตัวสไนอยู่ไหนวะ หรือว่าตัวสไนอยู่นี่
ตัวสไนอยู่
ตัวสายตายแล้ว
Marked an enemy's death crate.
อ๋อแปลว่ามันคนละตี้เหรอ
I got supplies.
เอออ่ะอ่ะอ่ะเออบอกดิพูดสิว่ามันโฆษณานะลูก
ไม่ทันใจวัยรุ่น
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยลงมาลงมาหน้า โย
Watch out! Help!
โหข้างหลัง โย
Watch out!
หลังเขา
Watch out! Help! Help!
เอ้ยโอ้โห ตอบช็อตไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นละ
แม่งมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
มันเกิดใหม่ดิ
ไม่มันเพิ่งลงไง ก็บอกแล้วระวังมันชุบกันลงมา
เราไปชุบเราไปชุบ
มันก็สุดวิ่งอ้อม
พี่กำลังจะยิงไอ้ตัวนั้นเลย ไอตัวที่ยิงหลังโยแม่งเจอเจออีกตัวเจออีกตัวติดเขายิง
จังหวะนี้จังหวะนี้ต้อง
พุ่งพุ่งเข้าวงไปเลยนะพุ่งเข้าวงไปเลยนะ
เอาเลยมั้ง เพราะว่าคนมันน้อย
ไปขนาดคัน เข้าวงเลยเข้าวงเลย
I'm recalling a teammate.
ลงเม็ด
เดี๋ยวลงไปเก็บกล่องเดิมได้เหรอวะ
Thanks.
ต้องฆ่ามันนะทำให้ลง เฮ้ย ไปยิงแฟลกันวะ
เจ๊กเจ๊ก
ฮะมีแฟลกันด้วยเหรอ
เออในในเกาะบางบางที บางทีมันก็ drop บางทีมันก็ไม่ drop
หายมีคน
เจ้ารถลุงตู้เจ้ารถลุงตู้
Watch out! Help!
อ้าว
ดมกูจะไปเก็บกล่องเดิมเหรอดม นี่ต้องไปซื้อของว่ะ
มีมีตังค์ป่าวะเนี่ย
หึเหมือนมี เหมือนมีตัวเลยว่ะโอ้โหเต็มเลยที่หนึ่ง
Watch out!
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เห็นปะเห็นปะขึ้นเสาไปแล้ว
Watch out!
สองตีเด้อ
บนเขามีบนเขามีมีใครวะ
Watch out!
ไอสัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยรถสึกชน โคตรเฮียเลยโอ
อะไรค้รับ
รถชนแล้วมันเข้าวงไม่ทันไงโอ้เออข่าวนี้มีข่าวนี้มีข่าวนี้
อะไรครับเนี่ย
มี
Watch out!
หน้าเจ็บเจ็บ
แม่งตึกรถสึกชนโอ้โอ้โหไม่น่าทันอ่ะเพราะวงเดินอ่ะ
มันคำหน้ามึงอ่ะคนเยอะไอ้ยอ
โน่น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 
This way to the play zone.
นอนอยู่นะมึงไม่จริงอ่ะ
โอ้โคตรมึนเลยแม่งรถตึกชน
ยายายา
Help!
พี่อะ
Watch out!
นอนอยู่พี่ตายซะดีกว่า
This way to the play zone.
ทีนี้
โอ้โหเหี้ยเดินขวด
โอ้ยมันขี่รถชนโคตรเฮียเลยอย่างนี้
อ่า